เอาเลยเด้อ ไปแล้วนะคะ ข้าพาวแลนวาว แล้วมันก็ไป กำลังปล่อยวาว ไปถึงพูนแล้ว
อืออือ เอาเร็วเอาเร็วมาคน
เออ เนี่ยติดโต๊ะแล้วค่ะ
ขึ้นละค่ะขึ้นละค่ะ
แมนค่ะ
เพื่อนเพื่อเป็นเป็นพี่น้องกันนะ นะนะ
เป็นพี่น้องกันค่ะว่าเยี่ยวกัน
มาเยี่ยมกันเยอะเธอเยอะหน้า นะ กำลังเห็นอยู่นะ บัวทายว่าให้พอเลยเนาะนะคะ มึงพอไปพูดเหรอ
นุ่นนุ่นนุ่น พอพอมึงตีมึงเป็นญาติกูเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดึงแล้วดึงแล้วอึกอึก
เฮ้ยมึงหน้ามึงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหน้าเบิ้งหน้าเบิ้งให้เดินดิ
ขึ้นแล้วค่ะขึ้นขึ้นแล้วค่ะ
หน้าที่ตกแล้วค่ะ
ที่ตกแล้วตกตกจะบ่ด่าบ่ได้เลยค่ะเอาบ่ได้เลยค่ะ
นี่นี่ เน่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  หน้าขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วค่ะ หาสิกระดุกแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวปล่อยให้มันเบิ้งอีหน้ากันเด้อค่ะ อีหน้ามันเล่นเราแต่หนึ่ง
มันกันเล่นทาลืมกันเด้อ